ครับวันนี้เราจะมา สอนวิธีการ ได้รับ item ง่ายๆนะครับ โดยวิธีการ รับทรัพยากร ในเกม Mafia City นะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ ที่เราจะทำให้เราได้ item พิเศษเพิ่มจากการที่เรากดรับทรัพยากรนะครับ ถ้าปกติเนี่ยถ้าเรากดรับทีละอันละอันนะครับ เราก็จะไม่ได้ทรัพยากรพิเศษให้นะครับ แต่ถ้าเราลาก ตัวปุ่มรับทรัพยากรนะครับ ติดต่อกัน 5 ครั้งนะครับ 5 ที่นะครับ เราก็จะได้รับ item พิเศษขึ้นนะครับ อย่างนี้นะครับ ผมจะทดลองให้ดูนะครับ มากกว่า 5 อันติดต่อกันนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะได้ item พิเศษ ซึ่งมันก็จะมีทั้งในส่วนของ XP เพิ่ม แล้วก็กล่อง แล้วก็ทรัพยากรเพิ่ม แล้วก็ในส่วนของ item ที่จะลดเวลาในการสร้างเมืองหรือสร้างร้านค้าทรัพยากรต่างๆนะครับทำให้ดูอีกรอบนะครับ กดค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากให้ได้5อันเป็นอย่างน้อยนะครับ เราก็จะได้ทรัพยากรเพิ่มเห็นไหมครับ ดูอีกครั้งนะครับ ครับ 5 อันนะครับ เราก็จะได้ทรัพยากรเพิ่มเป็นรางวัลพิเศษนะครับ แต่ถ้า 2 อัน นะครับ จะไม่มีอะไรขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆของการ รับ item พิเศษเพิ่มจากเกม Mafia City นะครับ ถ้าชอบวิธีการหรือคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ